สวัสดีครับผมนะครับมื้อนี้บ่าวตาสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิงรีวิวจังหวะนะครับ เฉพาะจังหวะของรุ่น Yamaha PSR รุ่น E373 รุ่นที่จากอาจจะได้ไปจากบ่าวตามีจังหวะหยังแน่นะครับเดี๋ยวบ่าวตาจะรีวิวเฉพาะจังหวะให้พี่น้องได้ฟังก่อนนะครับ จังหวะที่1ครับ เป็นโบเลโรนะครับ ชุดนี้รีวิวจังหวะให้พี่น้องได้ฟังก่อนนะครับเดี๋ยวชุดต่อไปนะครับบ่าวตาอาจจะมีเสียงเฮ็ดเสียงแทรกเสียงออร์แกนเสียงพิณใส่นะครับ ตอนนี้บ่าวตาบ่ทันได้เฮ็ดเสียงใส่นะครับตัวนี้ราคา 7,900 นะครับรวมส่ง Yamaha PSR รุ่น E373 นะครับ นะครับ เป็นจังหวะโบเลโร จังหวะที่2นะครับเป็นบิกินนะครับมาฟังนะครับ บิกินจะเร็วขึ้นมานิดนึงนะครับ เขาจะไปแบบเร็วๆนะครับ จังหวะที่3นะครับ เป็นลำพูไทยนะครับ เป็นจังหวะลำพูไทยนะครับ Yamaha PSR รุ่น E นะครับ373ราคา 7,900 ที่พี่น้องเด้อ นะครับจังหวะที่4นะครับ เป็นจังหวะกลองยาวพี่น้อง พี่น้องสามารถปรับเพิ่มความเร็วได้นะครับ สามารถปรับความเร็วได้นะครับตัวนี้ จังหวะที่5นะครับเป็นลำวงนะครับ ลำวงย้อนยุคพี่น้องเอาไปเล่นลำวงย้อนยุคเด้อนะครับ มันซาเร็วกับปรับเพิ่มความเร็วเอานะครับYamaha PSR รุ่น E373 ราคา 7,900 นะครับฟังจังหวะต่อไปพี่น้องเป็น3ชานะครับปรับเพิ่มความเร็วแน่นะครับ โซโล่กอง ชุดนี้บ่าวต้าเฮ็ดจังหวะ3ชา2รูปแบบครับโซโล่กองอีกหนึ่งครั้งนะครับจะมี snare ขึ้นมานะครับ โซโล่กองหนึ่งครั้งนะครับ ฟังเสียงทอมครับ สามารถเล่นต่อเนื่องได้เลยนะครับต่อจังหวะสามช่าอีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับ พี่น้องฟังเสียงทอมนะครับ ชุดนี้ห้อยสามช่ามี2แบบนะครับ2รูปแบบ4สไตล์นะครับโซโล่กลองหนึ่งครั้งนะครับ โซโล่กลองอีกหนึ่งครั้งนะครับฟังเสียงทอมพี่น้อง ปรับเพิ่มความเร็วช้าเร็วได้นะครับ เขาจะไปจังหวะไหมนะครับ โซโล่กลอง มันเร็วไปนะครับปรับเพิ่มความเร็วลงมานะครับเป็นหมอลำ ตัวนี้ว่ามี snare นะครับกดโซโล่อีกหนึ่งครั้งจะมี snare นะครับ ฟังเสียงกลองครับพี่น้อง เสียงกลองแน่นๆนะครับตัวนี้ กดโซโล่กลองอีกทีนึงนะครับจะบ่มี snare เขาออกแบบให้มันมี2รูปแบบครับ มาฟังจังหวะต่อมานะครับเป็นจังหวะโซโล่โซนนะครับ ปรับเพิ่มความเร็วนะครับ จังหวะที่10นะครับ เป็นลงศูนย์ครับ ชุดนี้นะครับพี่น้องสามารถเอาไปเล่นรับงานออกงานได้เด้อนะครับตัวนี้กลองแน่นเบสดีนะครับ Yamaha PSR รุ่น E373 ราคา 7,900 รวมส่งหากพี่น้องสนใจก็โทรมานะครับ 0841289773 นะครับคลิปนี้ก็สิขอไว้สำนีเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับผม